สวัสดีครับ ที่มองเห็นข้างหน้าก็คือตัว Air Filter นะครับเป็นกรองอากาศของรถยนต์นะครับที่กรอง อากาศให้สะอาดนะครับก่อนที่เข้าไปในห้องเผาไหม้กับ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ คือตัวนี้เขาก็มีระยะในการเปลี่ยนนะครับอาจจะ 10,000 กิโล 4,000 5,000 ก็แล้วแต่นะครับ ให้ก็ ทำการเปลี่ยนนะครับอันนี้เขา ในคู่มือเขาจะมีบอกนะครับผมแต่ผู้ใช้รถนะครับมองเห็นก็บอกว่ามันยังใช้ได้อยู่นะมันยังสะอาดนะครับ ก็ดูแล้วไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีฝุ่นดูแล้วนะครับเนี่ยมันน่าจะใช้ได้อยู่นะครับมันน่าจะนะครับ แต่ผมมีโอกาสที่ได้เปลี่ยนนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมทำการเปลี่ยน รถนะอันนี้เป็นของ กระบะนะครับรถของกระบะเป็นของ Mazda BT 50 Pro ของผมที่ใช้อยู่นะครับ ผมก็คิดเหมือนทุกท่านนะครับก็ดูแล้วเหมือนมันน่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่าอาการของรถผมเนี่ยมันไม่เหมือนกับ คราวที่เราซื้อมาแรกๆนะครับ คือรถผมก็10กว่าปีนะครับ คืออาการของเขาก็คือเสียงมันจะอู้อันๆนะครับเสียงมันไม่ smooth เสียงมันจะอู้อู้อู้นะครับเหมือนกับว่ามันอั้นสักอย่างนะแล้วก็อาการขับก็จะอืดอืดมากนะครับแล้วก็กินเชื้อเพลิงนะครับกินน้ำมันนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสมาผ่าดูนะครับว่าที่เรามองเห็นมันน่าใช้ได้อยู่เนี่ยนะครับสาเหตุที่มัน ทำให้รถยนต์มันอืดๆแล้วก็กินเชื้อเพลิงเนี่ย มันมีอะไรอยู่ภายในนะครับผมก็เลยผ่าออกมาดูนะครับผ่าออกมาดู นะครับ คืออากาศมันจะเข้าไปตามครีบนี่ครับตามครีบตามช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับที่เรามองเห็นเนี่ยนะเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วแล้วก็ทะลุข้างในที่เป็นริ้วเป็นริ้วเหมือนกันนะครับผมก็เลยทำการผ่ามานะครับแล้วก็ทำการขี้กระดาษออกมาดูนะครับเนี่ยครับเห็นแล้วตกใจเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ขาวๆที่มองแสงลอดได้ก็คือยังสะอาดอยู่นะครับไอ้ที่ดำๆเนี่ยครับก็คือฝุ่นเกาะแล้วนะครับ ไอ้ที่ดำๆก็คือตัวที่ลมเข้านะครับ นะมันเข้าตามคีบตามคีบตามที่ผมบอกเนี่ยนะเนี่ยเข้าตามคีบตามนี้นะครับซึ่งมันอั้นไปแล้วนะครับอากาศไม่สามารถที่จะโฟลว์ไหลเข้าไปใน ห้องเครื่องได้ ตาม อัตราส่วนที่ต้องการนะครับมันก็เลยทำให้ รถเราเนี่ยนะครับมีอาการอืดนะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับ อัตรากินเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ จากนั้นผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก่อนกำหนดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ารถผมใช้ในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะนะครับก็ทำการเปลี่ยนก่อนกำหนดนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนนะครับรถก็จะ เหยียบคันเร่งนะครับรอบ ก็จะมาเร็วนะครับรอบขึ้นเร็วนะครับ กระบะ Mazda BT 50 Pro เนี่ยรอบก็จะขึ้นประมาณ 2,000 2,000 2,001 2,002 นะครับแล้วก็เกียร์เขาจะเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะ ตอนที่ใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้อยู่นะเหยียบคันเร่งนะครับ ก็คืออืดมากเลย เสียงมันจะอื้ออื้ออื้อคลางอยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ รอบมันก็จะขึ้นช้านะครับ เกียร์ไม่เปลี่ยนสักทีนะครับ เกียร์ไม่เปลี่ยน เพราะว่ารถใน เราก็ต้องเหยียบ คันเร่ง นะครับ ก็คือกดให้น้ำมันขึ้นไปอีกเพื่อที่จะ ลากรอบขึ้นไปให้ถึงให้มันเปลี่ยนเกียร์ให้ได้ ซึ่งมันทำให้เกิด การสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แต่พอเปลี่ยน ฟิลเตอร์ตัวนี้เข้าไปแล้วครับ คืออาการนั้นหายไปเลยนะครับ ผมการเสียงอู้อู้อันอันเนี่ยหายไปเลยนะเหยียบปุ๊บนี่รอบมาแป๊บนะครับ แล้วก็ เกียร์นี่เปลี่ยนนะครับ ทำให้สิ้นเปลือง อันกตาสิ้นเปลือง น้อยลงนะครับ แล้วก็ ทำให้รอบรถของเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ ตรวจสอบตรงนี้นะครับ รถท่านมีอาการอืดนะครับ อืดกว่าผิดปกตินะครับ อาการกินเชื้อเพลิงผิดปกตินะครับ ให้ทำการเบื้องต้นให้ทำการเปลี่ยน กรองอากาศ ดูก่อนนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นเบสิกน่าจะเป็นเบื้องต้น แล้วก็เป็นความรู้ให้กับ ท่านที่ใช้รถยนต์ทุกท่านนะครับ ปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะครับผม ก็มีสาระ มาแชร์มาบอกนะในสิ่งดีๆนะครับ ให้ท่าน ได้รับทราบกันนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ